พาดหัวข่าววันนี้ เยียวยาต่ออีกหนึ่งเดือน ห้าพัน บาท นายกบอกงบพร้อมจ่าย ฟังคลิปเสียงจากท่านนะครับ
เพราะเราก็ทราบดีว่างบประมาณเรามีแค่ไหนอย่างไรนะครับ และเราก็เตรียมแผนงานตรงนี้ไว้เตรียมงบประมาณตรงนี้ไว้เพื่อรองรับสถานการณ์หากมีการแพร่ระบาด ซึ่งวันนี้งบเยียวยาก็ยังพอมีเหลืออยู่นะเพื่อเตรียมรับสถานการณ์อันนี้นะครับก้อนแรกก้อนที่สอง
แหล่งข่าวจากเพจ เฟซบุ๊ก ดอกเตอร์อุตตมะสาวนายน โพสต์ว่าคลังจะเยียวยาให้ครอบคลุมมากที่สุด จากการชี้แจงของผมต่อกรณียืดระยะเวลาผู้ได้รับการเยียวยาจาก สาม เดือนเป็น หก เดือน น่าจะสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนได้แล้ว แต่ก็ยังมีอีกบางกรณีที่จำเป็นต้องชี้แจงเพิ่มเติม โดยเฉพาะข้อกังวลที่ว่าอาจมีผู้เดือดร้อนบางกลุ่มไม่ได้รับความช่วยเหลือ ดังที่ผมอธิบายไปว่าตัวเลขระยะ หก เดือนนั้นเป็นการตั้งกรอบระยะเวลางบประมาณ โดยประมาณรายจ่ายเป็นรายเดือน ซึ่งสามารถปรับระยะเวลายืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ โดยเงินเยียวยานี้อยู่ภายใต้เม็ดเงินจากพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งแบ่งเป็นก้อนงบประมาณเพื่อเยียวยา หกแสนล้านบาท และก้อนงบประมาณเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก สี่แสนล้านบาท สำหรับความคืบหน้าของความหวังการได้เงินเยียวยาเพิ่มอีกหนึ่งเดือน หรือการเปิดลงทะเบียนช่วยเหลือรอบที่สองหรือไม่นั้น ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเดิมระบุว่ามาตรการเยียวยาดังกล่าวอยู่ในกรอบความเห็นชอบตามมติรัฐมนตรีอนุมัติไว้ สิบหก ล้านราย โดยแบ่งเป็นผู้ที่ผ่านเกณฑ์ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านราย และอีก สามแสน คนเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ คัดกรองแล้วเข้าข่ายได้รับสิทธิ์ โดยผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ จำนวน สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ซึ่งยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากโครงการต่างๆของรัฐ ในขณะนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณากำหนดเป้าหมายและกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจนก่อนส่งให้คณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้จ่ายเงินกู้พิจารณาในหนึ่งเดือน เพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเยียวยาต่อ อย่างไรก็ตามรายละเอียดการเยียวยากลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันทั้ง สามแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ราย จะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนรวมเป็นเงิน หนึ่งพันห้าพัน บาทต่อคนเหมือนกลุ่มผู้ลงทะเบียน สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคนก่อนหน้านี้เพราะลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ขณะที่กลุ่มผู้ร้องเรียนเยียวยา สองจุดสอง ล้านรายผ่านกรมประชาสัมพันธ์ศูนย์ดำรงธรรมในพื้นที่จังหวัดต่างๆและผ่านสาขาธนาคารของรัฐ ตอนนี้อยู่ระหว่างประมวลความช่วยเหลือ โดยตรวจสอบพบว่าจำนวน แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระทรวงการคลังกำลังมองหามาตรการช่วยเหลือ ส่วนความสงสัยถึงการขยายเวลาหรือเพิ่มรอบลงทะเบียนมาตรการเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือ ไม่นั้นเบื้องต้นจะไม่ได้มีการเปิดโครงการใหม่หรือขยายเวลาโครงการตามที่อุตตมสาวนายนรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง เคยออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม แล้ว แต่สำหรับเหตุการณ์หลังจากนี้นั้น จะต้องขอประเมินสถานการณ์ก่อนเพื่อดูสถานการณ์หลังจากปลดล็อกเฟสห้าหาก โดยภาพรวมสถานการณ์ไม่ดีขึ้นทางมาตรการอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันต่อไป นายกกล่าวว่าเราต้องเตรียมงบประมาณตรงนี้ไว้เพื่อรองรับสถานการณ์หากมีการแพร่ระบาดและวันนี้งบเยียวยายังพอมีเหลืออยู่เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ในก้อนแรกและก้อนที่สองงบสาธารณสุขก็ยังมีอยู่ไม่อยากให้ทุกคนห่วงกังวลแต่เราเตรียมการไว้หากไม่มีก็ยังสามารถใช้ในแผนงานอื่นได้ที่ต้องเตรียมสำรองเอาไว้วันนี้หลายอย่างเดือนหน้าไม่ได้ด้วยความไม่เข้าใจหรือด้วยการบิดเบือนหลายๆอย่างดังนั้นฝากสื่อสังคมช่วยกันพิจารณาถึงเจตนาของรัฐบาลด้วย ตนต้องการทำให้ประเทศชาติเดินหน้า สถานการณ์ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากรัฐบาลก็ลำบากในการบริหารประชาชนก็ลำบาก ในการดำรงชีวิตอยู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้รัฐบาลครม.ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่ก็ต้องให้เวลากับเราในการทำงาน และให้เหมาะสมกับงบประมาณที่มีอยู่
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็หลายคนคงได้มีโอกาสได้ไปพักผ่อนนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ติดตามงานนะทุกวัน นะงานเอกสารบ้างอะไรบ้างสิ่งที่ยังเป็นปัญหาอุปสรรคก็ต้องมาคิดต้องมาอะไรต่างๆเพื่อจะมาถ่ายทอดในวันนี้ให้กับคณะรัฐมนตรีทราบนะครับว่าเราคิดตรงกันหรือเปล่า นะครับวันนี้เราต้องเดินหน้าไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภาคของ ของรัฐบาลข้าราชการธุรกิจเอกชนนะสมาคม ผู้ประกอบการทั้งหลายต้องหารือร่วมกันแล้วหาแนวปฏิบัติที่ดีที่สุด เพราะเราก็ทราบดีว่างบประมาณเรามีแค่ไหนอย่างไรนะครับแล้วเราก็เตรียม แผนงานตรงนี้ไว้เตรียมงบประมาณตรงนี้ไว้เพื่อรองรับสถานการณ์หากมีการแพร่ระบาดซึ่งวันนี้งบเยียวยาก็ยังพอมีเหลืออยู่นะเพื่อเตรียมรับสถานการณ์อันนี้นะครับก้อนแรกก้อนที่สองในเรื่องของงบสางบของสาธารณสุขก็ยังมีเหลืออยู่นะเพื่อเตรียมการรองรับตรงนี้ไว้นะก็ไม่อยากให้ทุกคนห่วงกังวลนะครับแต่เราก็เตรียมการไว้ว่าถ้าหากมันมันไม่มีเราก็จะนำไปใช้ในแผนงานอื่นได้นะครับเราต้องเตรียมสำรองไว้นั่นแหละในเรื่องของงบฟื้นฟู วันนี้ ถ้าเรามองตัวเลขที่เราเอางวดแรกออกมาก็คาดว่าคงไม่เกินหนึ่งแสนล้านบาทเพราะนั้นมันก็จะมีประมาณสักสามแสนนะที่เป็นระยะที่สองซึ่งมันจะต้องมากขึ้นกว่านี้นั่นแหละนะวันนั้นช่วงนี้เราจะปล่อยไปในช่วงที่ ที่เดือดร้อนก่อนนะครับให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทยอยดำเนินการต่อไปนี่คือการใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง แล้วก็ต้องระมัดระวังการตรวจสอบของภาคประชาชนเขาด้วยนะของปปทของหน่วยงานตรวจสอบทุจริตทั้งหมดนะครับรัฐบาลจำเป็นต้องกวดขันในเรื่องเหล่านี้เข้มงวดในเรื่องเหล่านี้นะครับก็ฝากทุกคนให้กันช่วยกันมีส่วนร่วมหลายอย่างเนี่ยมันเดินหน้าไม่ได้เพราะว่าด้วยความไม่เข้าใจหรือด้วยการ บิดเบือนต่างๆหลายอย่างด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ฝากสื่อสังคมช่วยกันพิจารณาด้วยนะครับว่าเจตนาของรัฐบาลของผมนั้นต้องการทำให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้า